สวัสดีครับผมักลับมาเจอพวกเราสองคนอีกครั้งใน
สวัสดีคร บ สองคน
Brothers Reaction
วู้ฮู
โอ้โหต้องบอกว่าช่วงนี้เปลี่ยนหน้าไม่ซ้ำ
้ ครับ <laughs> เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นว่าเล่นเลยนะ
คลิปเมื่ออาทิตย์ก่อนๆเราเป็นเฮียมานั่งไอ้เฮียเดี๋ยวนี้เปลี่ยนมานั่งสองคนอีกแล้ว
อ่า แล้วแล้วประเด็นคือเมื่อไหร่จะว่างพร้อมกันสามคนนาทีนะฮะโอเค
นะครับ คือช่วงนี้เราต้องบอกว่าภารกิจของเราว่างไม่ค่อยตรงกันนะครับผมแต่คนที่
ครับผม
standby คือกูแน่นอนเพราะกูทำงานที่บ้าน
<laughs> คือคำพวกเราสองคนนี่ต้องมาตลอดเดี๋ยวต่อไป
กู
สวัสดีครับพบกับวันนี้พบกับผมเคนนนทวุฒิคนเดียว
แค่คนเดียวไม่ได้หลุดเต็มหลุดเต็ม
<laughs> อ๋อลูตีวะ
นะฮะผมโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับวันนี้เราจะมา
นะฮะ ครับ
reaction ของฝั่งเกาหลีกัน
ครับผม
นะครับผมซึ่งเป็นวงที่เราเคย react เพลงของเขาไปเยอะแล้วล่ะ
เยอะมากๆแล้วก็
เยอะเยอะมากแล้วแหละผมว่า
แล้วก็เพลงเขาเรียกว่าไงนะพวกเพลงกับ
ครับ
เอ็ม วี เขาล้ำๆทั้งนั้นเลยนะฮะสำหรับวงนี้ aespa นั่นเอง
ใช่ เพลง ถูกต้องเพลงกับ MV เขามีความหมายหมดเลยอย่างที่บอกว่าตั้งแต่เพลงแรกๆที่เรา
ใช่ใช่
reaction ของเขาไปคือเพลงเขาจะมีเหมือนเราต้องตีความไหมเหมือนแบบเป็นแบบเป็นเรื่องอนาคต
อืม ที่ ย้ายที่เขาที่เขามีสร้าง universe มีแบบมีตัวเขาเรียกว่าอะไรนะมีอวตารเป็นของตัวเองอ่ะที่ที่เป็นที่เป็นในอีก
อืม ครับผม
universe หนึ่งอะไรที่เขาสร้างไว้นะฮะน่าสนใจน่าสนใจ
ถูกต้อง นะนะครับผมก็มากับเพลงใหม่เขาชื่อ
นี่เป็นเพลงใหม่
Better Things นะครับ aespa
โอ้โหสอง week ห้าสิบสองล้านคุณพระ
เชี่ยเอาจัด
<laughs> นะฮะ
นะครับโอเคไปดูกันนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด
ไป ครับ
Subscribe เพื่อเราด้วยนะครับผมไป let's go aespa Better Things Smtown อาชา
ไป อุ้ยโลสวย
คาริน่า
เฮ้ยใช่เหรอจำได้เลยเหรอ
จำได้ winter ยัง
เฮ้ยยัง
เอ้ย
มาเป็นแนวใหม่นะแบบว่าดูแบบแนวใสๆขึ้นมาหน่อยหนึ่งไหม
เออ ไปหนึ่ง
เออแผ่นดินไหวเหรอ
โอ้
โอ้โหตายช็อตนี้
เฮ้ยเช็ดแล้ว
เช็ดเค เซตนี้ยังสวย
เออเออสวยนะ
อะไรอ่ะ
ปลาทองปลาทอง โอ้ winter ไม่เห็นนาน yellow
<laughs> จำได้อีกแล้ว
ไม่เห็นนาน
เฮ้ย
เอ้
อู้เอ็ม
ย
วี ดีเว้ย ทำ ซีจี
โอ้เซนเซนนี้สวยเซนนี้สวยนะ
สวย เออเซตที่เต้นน่ะสวยมาก
เหมือนเหมือนเหมือนโทนเราเลยนะ
เออ เฮ้ยปลาทองไปไหนอ่ะ
โอ้เฮ้ย
ร้านปกติเข้ามาในประตูนี่เข้ามาในตู้เย็น
เฮ้ย
อุ้ยสวยเซตดอกไม้
อ๋อเขาเปลี่ยน
ก็เหมือนแบบไปอีกโลกหนึ่งอะไรเงี้ยเอ้ยเหมือนไปในตู้ปลาป่ะ
อ่าอ่า
ใช่ป่ะเพราะเมื่อกี้มันปลาทองอ่ะ
เออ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 
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเหมือนอยู่ในตู้ปลาอ๋อนี่ไงเออเหมือนจริงๆด้วย
อ่าอ่า โอ้เป็นกลิ่นใหม่ว่ะที่ไม่ได้ฟังจาก
เออ
aespa
ใช่ใช่เพลงแบบดนตรีแนวนี้เนาะปกติ aespa จะมาจะมาแนวแบบเพลงจะเขาเรียกว่าอะไรดนตรีจะล้ำๆหน่อย
อืม
อ๋อไป
แว้าว ช็อตคิว
อืม โอเคบินด้วย
อันนี้โดดจริงนะ
อ๋อโอเคทอมคูซเหรอ
แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยว อืมอืมอืม
Wanna know me wanna know me
อืม
เย้โลกใต้น้ำอันนี้คืออยู่ใน ท้องปลา
The way The way of water
เหรอ
ไม่ใช่
ครับอ๋ออวตารอ๋อ
เออ
ตอนนี้เจ๋งนะ
มีฮิปฮอปด้วยครับ groove ดีครับ
อยากรู้ว่าปลาปลานี้คือแบบมีแบบมีความหมายอะไรหรือเปล่า
อืม อาจจะ อ๋อเพิ่งเห็น เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพูดทีเดียว
Better thing to do อะไรอ่ะ Do with my time
อืม
อ๋อ
อืมเจ็ดเอ้ย
เนี่ยปลาตัวนี้ก็ใช่ไหม
เออ
อะไรติดตาลูก
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเป็นเป็นที่แต่งหน้าครับ
อ๋อ กลิตเตอร์เหรอ
glitter ครับ โอ้เฮ้ยจบยัง
น่าจะน่าจะจบแล้วแหละเพลงอ่ะจบแล้วแต่ เอ็ม วี ยังไม่จบ
เฮ้ย นี่ไง ให้ตีความอีกแล้ว
คือเป็นอีกโลกหนึ่งอย่างเงี้ยเหรอว้าว better better thing
ว้าว โอเค โอ้โห เพลงนี้ของ aespa
ดูเดือดนะหมายถึงว่าแบบไม่ไม่ได้ดุไม่ได้ดุอย่างนั้นหมายถึงว่าแบบ
ไม่ผม ผม ผมรู้สึกว่าเขาคือไม่รู้นะว่าระหว่างที่เราเดินทางกลับมาฟัง aespa Reaction This aespa นะเขามี
อ่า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  เขามีเพลงก่อนหน้านั้นไหมอ่าอ่า
เพลงก่อนหรือเปล่านะแต่รู้สึกว่าเพลงนี้เปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะเลย
ใช่เปลี่ยนมาเยอะมากก็อย่างที่บอกคือแต่ก่อนแบบว่าเพลง
อืม
aespa จะเป็นแนวแบบว่าอิเล็กทรอนิกส์หน่อยแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะเป็นแบบดนตรีล้ำๆหน่อยแบบแบบ future future อะไรเงี้ย
อืม ใช่ ก็อย่างเพลง อย่างเพลง next level เพลงแรกๆที่เราที่เราที่เราทำการ
อ่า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 
react ก็จะมีความเป็นแบบ
อืม
มีความล้ำไปเลยอ่ะแล้วก็มีความแบบเต้นเดือดๆไปเลย
อ่าใช่มีความ เออใช่แต่เพลงนี้มาเป็นแนวแบบน่ารักใสๆนะสำหรับผมรู้สึกว่าแบบออกแนวสว่างสว่างขึ้นอะไรอย่างนี้
อืม ครับ อืมอืมรู้สึกว่า
แล้วก็ดนตรีฟังง่ายย่อยง่าย
ใช่รู้สึกว่า groove groove ง่าย groove ไม่แบบอ่าคือเพลงก่อนมันก็ดีมันดีอยู่แล้วครับ
เออใช่กรุ๊ป
แต่พูดว่า
ใช่
groove เนี้ยมันเหมือนว่ามันฟังง่ายขึ้นครับ
อ่าเหมือนเขาเหมือนเพลงก่อนๆของเขามันจะติดแบบ อี ดี เอ็ม หน่อยๆเนาะหมายถึงว่าแบบพวก
อ่ะ
electronic sound เยอะซะเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาเพลงนี้เสร็จปุ๊บรู้สึกว่าแบบเอ้ยมันมีดนตรีมีแบบมีกลองมีตักแตกตักแตกตักแตกเข้ามามันก็เลยรู้สึกแปลกไปเหมือนกันนะฮะแต่ก็ดีครับดีดีดี
ใช่ อืมอืมอืม อืม ผมแต่ผมแต่ผมชอบนะ ผมผมชอบตรงตรงซีนที่มันเป็นเหมือนเป็นเหมือนซีนเหมือนเป็นสีฟ้าๆหมดเลยใช่ไหมที่ข้างบนเป็นแบบ
อ่าอ่าอ่าที่ที่มันน้ำอ่ะที่ที่บอกเหมือนตู้ปลาเหมือนทะเลอ่ะ
อ่าเนี่ยมันเข้ากับธีมด้านหลังเราเลย
เออ
ซึ่งจริงๆอ่ะเราไม่ได้ตั้งใจนะมันมันเป็นอย่างนี้แล้วเดี๋ยวคลิปอื่นคุณก็จะเห็นในนี้มันอยู่ตรงนี้
<laughs> อืม
นะครับ ซึ่งผมก็ผมแอบไปเห็น costume costume เขาใส่ใจละเอียดมากเพราะว่าอย่างที่เราพูดกันในคลิปเมื่อกี้นะครับมันเหมือน The Way of Water
อืม ครับ อ่าอ่าอ่า
ความรู้สึกนะ อันนี้อาจจะถ้าผิดไปก็ก็ขอประทานโทษแต่ความรู้สึกว่าดูแล้วเหมือนอย่างนั้น
อ่าอ่า อ่าอ่า
นะครับ The Way of Water แล้วชุด costume อ่ะ ถ้าถ้าถ้าคิวสังเกตมันจะเป็นลุงลิงลุงลิงมัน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 เหมือนขี้ปลา
อ่ามันจะเป็นเหมือนภาพปิวๆอย่างเงี้ยเหรอ
อ่ามันจะเหมือนขี้ปลา
อ่า
มันจะเหมือนแบบขี้ขี้ผงปลาแล้วก็ชุดจะออกโทนแบบสีออกสีเย็น
สีฟ้า อ่าอ่าโทนเย็นออกโทนเย็นอ่าโอเคโอเค
อ่าเย็นโทนเย็นทั้งหมด
get อยู่ก็คือ
อ่าอะไรประมาณนี้
ก็คือชุดเขาอะเปลี่ยนไปตั้งแต่เขาทะลุเข้าไปในตู้เย็นนั้นอะ
อ่าใช่ใช่ใช่
เออตั้งแต่แบบเข้าไปในแบบ underwater something อะไรของเขาอะมันก็มันก็จะเป็น feel นั้นเลยนะ
ผมเชื่อว่าคลิปนี้ออกไปเดี๋ยวจะมีแฟนๆว่าให้ไปย้อนดูเพราะมันจะต้องมีธีมแน่นอน
แล้วก็เปลี่ยนไปเลย เออ เออมันจะต้องมีธีมของมันแต่แต่จริงๆไม่แน่ใจว่ามันแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรมันเกี่ยวกับเพลงด้วยหรือเปล่าหมายถึงความหมายของเพลงเพราะเราก็ไม่ได้ฟังทั้งหมดอะเนาะ
ครับ อืม ใช่
แล้วก็ แบบบางฟังบางเพลงก็บางบางเขาเรียกว่าอะไรบางคำก็ฟังไม่ทันอะไรเงี้ยก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะมันเกี่ยวอะไรกับทะเลไหมหรือว่ามันแบบมันแบบแค่เอามาเป็นกิมมิคเฉยๆอะไรเงี้ยแต่ว่าดีครับ
อ่า อืม อืมอืม ดีครับดี
เออเอือ
ค อ aespa พาให้เราได้ลิ้มรสกลิ่นใหม่ๆเสมออย่างเมื่อกี้
ใช
อย่างเมื่อกี้ผมตอนแรกผมเอาเราเห็นภาพ
่
MV กับน้อยยังไม่ได้แบบว่าเข้ามาฟังเพลงอ่ะ คือคิดว่าโอ้จะมาแนวแบบแนวเหมือนเดิมละ
อืม
แนวที่แบบ
อ่า
aespa ถนัด แต่พอมานี่เออ
ใช่
ก็เป็นอีกสีหนึ่งที่ไม่ไม่ไม่ต้องมาไม่ได้ dance แรงก็เป็นแบบโยกเบาๆแล้วดูเออดูดีดูดี
ใช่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  ท่าเต้นก็ก็ไม่ได้แบบมาแรงแบบแบบท่า choreograph จ๋าๆแต่ก็สวยอยู่ดีนะ
ถูก ใช่แต่ยังมียังมีคงความกลิ่นของเขาอยู่นะ
อืมใช่ใช่
มันจะมีท่อนหนึ่งที่เขาทาน transpose เข้าไปที่เป็นเหมือนฮิปฮอปฮิปฮอปหน่อย
อ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละที่บอกคือปกติอ่ะเพลงของ
นะฮะ
aespa จะเป็น feel ประมาณนั้นเลยจะเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์ฮิปฮอปฮิปฮอปอะไรอย่างนั้นนะฮะ
อ่าโอ้โหต้องบอกเลย สุดยอดสุดยอด
ถ้าใครถ้าใครชอบน่าจะ love เลยเพลงนี้แล้วก็แบบเขาเรียกว่าอะไรฟังง่ายด้วย catchy
โอ้ ใช่ติดตามครับติดตามกันนะครับผมสำหรับแฟนๆ
ครับ
aespa นะครับผมผมว่าผลงานเพลงนี้เป็นผลงานที่พาฉีกแนวเนาะอีกแนวหนึ่งก็ฝากติดตาม
ครับผม ครับ ลองไปฟังกันดูนะครับถ้าใครเป็นแฟน
นะครับไปหา
aespa ก็ เขาเรียกว่าต้องต้องได้ฟังกันอยู่แล้วแหละนะฮะ
ครับ นะสำหรับ Better Things นะครับ aespa จาก Smtown เนาะไปหาฟังกันดูนะครับผม
ครับผม ครับผม
ก็วันนี้ถ้าเราทั้งสองคนมีอะไรผิดพลาดเราทั้งสองคนต้องขอประทานโทษด้วยด้วยนะครับผมและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า
ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า
นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม
บายบาย
วู้